สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะรอเซลล์เขาเอารถมาส่งให้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมซื้อรถอะผมยังไม่ได้บอกเมย์เลยนะครับ เดี๋ยวรอมอบตัวทีเดียวตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวมารอดูครับว่าเซลล์เขาจะขับรถมาส่งให้เรากี่โมงนะครับ ไป อดจะรอแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นรถของใครเอ่ย
ป๊าป๊า
ว้าว เมียยังไม่รู้ด้วยนะ ที่นี่มืออาชีพมากเลย นี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเราซื้อรถใหม่กับทาง Honda Big Wing นะครับเขาจะมีของแถมอะไรมาให้เราบ้างนะครับ คันนี้ก็ผมออกกับทาง Hondabigwing หัวหินนะครับ เพราะว่า แถวบ้านผมเนี่ยสีแดงคือเพียบเลย แต่สีที่ต้องการคือสีเทานะครับ แล้วก็ไปได้อยู่ที่ Honda Big Wing หัวหินนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ซื้อรถ Big Bike 1 คันเขาจะมีอะไรแถมมาให้บ้างนะครับ นี่เลยชิ้นแรก อันนี้ก็เป็นปลอกแขนนะครับ มีสกรีนด้วย Big Wing หัวหิน แล้วก็มาดูชิ้นต่อไป อันนี้เป็นเสื้อ inner นะครับ เป็นเสื้อแขนยาวนะครับ นี่ก็สกรีน Big Wing หัวหินอีกเช่นกันนะครับ ชิ้นต่อไป อันนี้ชิ้นใหญ่เลยนะครับ โชะ อันนี้ อุ้ย อันนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตเลยนะครับ อุ้ย สวยว่ะ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตของ Honda เลยนะครับ เป็นอะไรอะแบรนด์ของ Hunter Story แล้วก็ปักหน้าอกครับ Honda Big Wing หัวหินนะครับ เฮ้ย อันนี้ชิ้นใหญ่ว่ะ แจมแจมแจม แล้วก็ อันนี้อะไรวะ อันนี้น่าจะเป็น เสื้อหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นเสื้อ inner นะครับ เฮ้ยเขาให้ของแถมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นซองหนังสีน้ำตาลเลยนะครับ เดี๋ยวเราแกะดูข้างในกัน ข้างในก็จะมีเป็น สมุดรับประกันคุณภาพนะครับ ซึ่งเวลาเราเข้าศูนย์เนี่ยก็ต้องเอาเล่มนี้เข้าไปด้วยพร้อมรถนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานรถxadv นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไป เป็นพวงกุญแจหนังนะครับ Honda Big Wing หัวหิน แล้วก็สุดท้ายครับ เป็นพวงกุญแจสำรองนะครับ2ดอก นี่เอาไว้เวลาฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันจะเป็น กุญแจแบบคีย์เลสนะครับ ก็คือ แค่มีกุญแจนี้อยู่ใกล้ๆก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ นี่ ก็ ยินดีต้อนรับลูกชายคนใหม่นะครับ
มาที่แม่
เดี๋ยวก่อนนะ ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันคะ เห็นไหมว่านี่ใคร
สวัสดีค่ะแม่
โอ้ทำไมต้องให้แม่ทักอ่ะ ฮะ แล้วใครนี่ใคร ทำไงเจอแม่ต้องทำไง ทำไมต้องให้แม่บอกอ่ะ
สวัสดีครับ Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ทำไมถึงทำกับฉันได้ ถ้าฉันตายแล้วความเจ็บเธอจะหายแค้นใจได้หรือ
กูส้นตีนกูส้นตีนกูส้นตีน
กวนตีนกวนตีนมึงน่ะกวนตีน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 หน้าตากวนตีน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 แต่งตัวกวนตีน